อาจจะเป็นมืดๆเนาะ ฝนก็ตก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ พิมพ์คำว่าสวัสดีรอบเย็นเลยนะคะ วันนี้ก็ ขออนุญาตนะคะ ขอ อนุญาตศาลปู่ศาลย่านะคะ วันนี้พึ่งใบบุญปู่ย่านะคะ วันนี้ก็ รอบที่แล้วก็หลุดนะคะสำหรับตำลาวอยู่หลุดสองงวดแล้วนะคะ ทุกคน <laughs> วันนี้นะคะก็เลยเออมาหาปู่หาย่านะคะ งวดนี้ขอให้ปังนะคะ วันนี้งวดนี้ลาวพัฒนานะคะ หรือสปปนะคะ ประเทศเพื่อนบ้านเนาะอาศัยบารมีปู่ย่านะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ใครแชร์แล้วขอให้รวยนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ ใครแชร์แล้วขอให้รวยนะคะ วันนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆสวัสดีทุกคนนะคะ คุณกนกกรสวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะหนึ่งแชร์หน้า Facebook เป็นการเปิดการมาเห็นนะคะทำให้ดวงเราสมพงษ์กันนะคะ วันนี้เนาะวันนี้นะคะ ขอบารมีศาลปู่ศาลย่าปู่ตาย่าเฒ่านะคะ ที่เป็นเทวดาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่กับอยู่ไหว้ทุกวันนะคะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ตรงนี้นะคะเนาะศาลปู่ศาลย่านะคะ แล้วก็ต้นไม้ใหญ่แห่งนี้นะแม่เนาะอ่ะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะหนึ่งแชร์หน้า Facebook นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่าสวัสดีขึ้นมาขอตำลาวเม็ดเดียวขึ้นมานะคะ วันนี้ ยูชอบเลขสี่เลขหนึ่งนะคะ ในใจนะ แต่ว่ายูไม่ค่อยเชื่อใจตัวเองเท่าไหร่ เพราะว่าเคยนะคะ เคยเชื่อใจตัวเองมาสองงวดแล้วก็ไม่มา งวดนี้ก็เลยขออาศัยศาลปู่ศาลย่านะคะ ทุกคนอุ้ยลมแรงมาก ภาพและเสียงชัดไหมคะ ภาพและเสียงชัดไหมคะ ใครเห็นตัวแรกแล้วพิมพ์ขึ้นมาค่ะ วันนี้ตำลาวสุดปังขอให้โชคดีนะคะ มาไลฟ์แบบไม่ได้บอกได้กล่าวนะคะ ใครที่เลื่อนผ่านมาเจอนะคะยูขอก็ขอให้มีโชคกับไลฟ์นี้นะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้น้องนอยของเรานะคะ ก็เข้าวิ่งรูดสี่นะคะ ตัวสี่หกตัวขีดแดงเลยนะคะเนาะก็อยู่ก็เฮงๆกันไปนะคะสำหรับวันนี้ตำลาวปังๆนะคะ แม่ขอบารมีศาลปู่ศาลย่าใครกดไลค์กดแชร์แล้วขอให้มีโชคมีลาภร่วมกันนะคะเนาะอยู่เชื่อว่าวันนี้ปู่ต้องให้นะคะ เพราะว่า รู้สึกว่าอยากจุดธูปฝันไหมเมื่อคืน ทุกคนไม่อยากพูดเรื่องฝันเลยนะคะ แต่ก็อยากก็ต้องเล่าเนาะดีกว่าไม่พูดแล้วมันออกมาแล้วค่อยมาพูดนะคะ ไม่อยากเป็นคนที่แบบว่าเลขออกแล้วค่อยมาพูดนะคะ เมื่อคืนฝันเห็นเลขศูนย์สี่เอ่อหนึ่งศูนย์สี่สี่ค่ะ ฝันเห็นเลขนะคะสี่สี่ไม่รู้เอามาจากไหนอาจจะเป็นเลขลูกบอลปู่ท้าววิรูปักโขก็ได้นะคะเนาะอ่าทุกคนลมแรงมากนะคะ มันมืดมากตอนนี้ ภาพและเสียงชัดไหมคะ ใครเข้ามาแล้วพิมพ์คำว่าสุดปังขึ้นมาค่ะ ใครเข้ามาแล้วพิมพ์คำว่าสุดปังขึ้นมานะคะ ทุกคนเทียนอยู่ดับหมดแล้วนะคะ อาจจะเป็นมืดๆหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะคะ ใครเห็นตัวไหนพิมพ์ขึ้นมานะแม่ ใครเห็นตัวไหนพิมพ์ขึ้นมาสำหรับวันนี้ยูชอบเลขสี่และหนึ่งแต่ยูไม่รู้ว่า แต่ยูไม่รู้ว่าธูป แต่ยูไม่รู้ว่าธูปที่ยูเออเปิดไฟนะแต่ยูไม่รู้ว่าธูปที่ยูจะจุดนะคะมันจะตรงกับเลขที่ยูชอบหรือเปล่านะคะเมื่อคืนเห็นฝันเห็นเอ่อคนแก่ก็เลยอยากมาจุดธูป ฝันเห็นคนแก่นะคะว่าอยากได้เลขอะไรก็จุดธูปเอานะคะก็เลยมาจุดธูปศาลปู่ศาลย่านะคะเนาะคนแก่ก็คิดว่าจะเป็นศาลปู่ศาลย่านะคะเนาะอ่ะวันนี้ขอให้สุดปังนะคะสาธุค่ะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์นะคะหนึ่งแชร์หน้า Facebook เป็นการเปิดการมองเห็นวันนี้ยูขออนุญาตนะคะมีตัวเลขที่ชอบอยู่แล้วแต่ก็จะฟันตัวที่ยูจุดธูปได้นะคะยูจะฟันตัวที่ยูจุดธูปได้ตัวที่หนึ่งนะคะเราลุ้นกันนะคะว่าจะตรงใจกันหรือเปล่าอ่ะเราที่แล้วออกอะไรคะ งวดที่แล้วออกอะไรคะ งวดที่แล้วออกอะไรเอ่ยใครกดแชร์แล้วขอให้มีโชคร่วมกันนะคะเนาะใครกดแชร์แล้วขอให้มีโชคร่วมกัน อ่ะดูช่วยกันหน่อยนะคะอ่ะใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ใครแชร์แล้วขอให้รวยนะคะเนาะวันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภนะคะได้ปลดหนี้ปลดสินกันไปมีเงินมีทองใช้จ่ายในครอบครัวนะคะเนาะก็ตั้งใจเต็มร้อยไหมคะวันนี้ก็ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะงวดที่แล้วตำลาวสี่ตัวตรงออกอะไรคะแม่พิมพ์ให้ยูหน่อยค่ะ งวดที่แล้วตำลาวออกอะไรคะตรงๆเลยงวดที่แล้วตำลาวออกอะไรคะตรงๆเลยใครเห็นเป็นตัวไหนตัวแรกพิมพ์ขึ้นมาค่ะวันนี้มีสถิติมาคำนวณช่วยกันด้วยนะคะ วันนี้มีสถิติด้วยนะคะอ่ะภาพไม่ชัดค่ะอ๋อมันอาจจะมืดเนาะ อาจจะมืดหน่อยนะคะอาจจะมืดหน่อยไม่เป็นไรนะคะเนาะใครเห็นเป็นตัวแรกนะคะภาพและเสียงชัดพิมพ์คำว่าเลขอันนั้นขึ้นมาหน่อยค่ะ เราตัวแรกเห็นเป็นตัวไหนพิมพ์ขึ้นมาค่ะ มา วันนี้มาคำนวณแบบสดๆเลยค่ะสี่ตัวตรงค่ะแม่สี่ตัวตรงห้าสามหกใช่ไหมคะ อ่าบนออกห้าสามหกล่างออกศูนย์ห้ายูเป็นคนที่ไม่ชอบเลขศูนย์เลยแต่ว่าเลขศูนย์มันมาหกงวดแล้วเรามาลุ้นกันว่างวดนี้จะมาอีกหรือเปล่า วันนี้ยูไม่ได้ศูนย์ก็ไม่น่าจะมีศูนย์น่าจะเป็นสี่ไปเลยเนาะ อ่ะสำหรับสถิตินะคะสำหรับลาวเรานะคะงวดเมื่อกี้ที่ผ่านมานะคะ วันศุกร์ที่ผ่านมาเมื่อกี้ออกศูนย์ห้า เนาะออกศูนย์ห้าสามหกสูตรที่มาบ่อยนะคะจะเป็นสูตรสูตรบวกลบหนึ่งแต้มนะคะสำหรับตัวเด่นวันนี้นะคะอยู่เลือกที่สี่ ได้ตัวสี่สี่มาจากไหนสามบวกหนึ่งติดสี่ หกบวกหนึ่งติดเจ็ดค่ะตัวที่เด่นๆเลยจะเป็นสี่ห้าเจ็ด สี่ห้าเจ็ด สี่ห้าเจ็ดเจ็ดห้านะคะตอนนี้ก็มีมีประมาณนี้เลยนะคะใครชอบเหมือนกันบ้างระหว่างเลขสี่และเลขเจ็ดชอบตัวไหนวันนี้ วันนี้หุ้นไหลแต่เลขสี่นะคะไปดูนะมีสี่มีหนึ่งนะคะวันนี้ก็เดี๋ยวเรามาจับวินกันนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะทุกคนใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะหนึ่งแชร์หน้า Facebook นะคะทุกคนแล้วก็พิมพ์คำว่าเห็นเป็นตัวไหนพิมพ์ขึ้นมาค่ะเห็นเป็นตัวไหนพิมพ์ขึ้นมาเลยแม่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าท่านในตอนนี้ใครเห็นเป็นตัวไหนพิมพ์ขึ้นมาไม่ชัดเลยนะคะอาจจะเป็นมืดๆหน่อยนะคะตอนนี้ฝนกำลังจะตก ฝนกำลังจะตกค่ะ ฝนกำลังจะตกด้วยนะคะเนาะอ่ะใครเห็นเป็นตัวไหนพิมพ์ขึ้นมาค่ะใครอยากมีโชคร่วมกันนะคะทำให้เพจเรานะคะทำให้เพจยูแล้วก็ Facebook ของคุณพี่นะคะเป็นมิตรกันนะคะมันเผื่อจะเป็นสะพานบุญเนาะอ่ะเลขสวยมาก เลขสวยมากกนกกรภูมิลินนะคะขอให้โชคดีจ้าวันนี้อ่ะคุณกนกกรชอบตัวไหนพิมพ์ขึ้นมาค่ะ ตำลาววันนี้ค่ะตำลาววันนี้นะคะในใจได้สี่นะแต่เราจะฟันเจ็ดค่ะเพราะว่ายูเชื่อว่าปู่ต้องให้นะคะลาวพัฒนายูเอาตัวแรกคือเจ็ดค่ะ เจ็ดเลยจ้ะฟันวิ่งรูดเจ็ดนะคะเน้นไปที่เจ็ดเลยค่ะทุกคนตัวรองนะคะขอดึงสูตรนะคะเป็นสี่นะได้ไหมเป็นสี่ตัวรองนะคะสำหรับตัวเจาะค่ะง่ายๆเลยตัวเจาะวันนี้ง่ายๆค่ะเลขทูปปู่ให้แล้วเจ็ดแปดค่ะเจ็ดแปดบวกลบหนึ่งแต้มนะคะวันนี้ บวกลบหนึ่งแต้ม วันนี้ฮานอยมาเจ็ดสอง เจ็ดสอง แล้วก็นี้นี้มีหนึ่งมีสาม หนึ่งสามสี่สาม หนึ่งสามสี่สามนะคะ หนึ่งสามสี่สาม สี่ห้า อ่ะ ภาพและเสียงชัดอยู่เนาะอ่ะสวัสดีทุกคนนะคะขอให้ไลฟ์สดนี้คนที่เลื่อนผ่านมาเห็นขอให้มีโชคมีลาภด้วยกันนะคะเนาะตัวแรกออกมาแล้วตัวที่สองก็ออกมาแล้วนะคะใครเห็นเป็นตัวไหนพิมพ์ขึ้นมาค่ะใครเห็นเป็นตัวไหนพิมพ์ขึ้นมานะคะฝันเห็นคนแก่ย่อมมีแปดและเจ็ดและเก้าเนาะจะเด่นมากๆเลย อ่ะใครเห็นเป็นตัวไหนพิมพ์ขึ้นมานะคะ ใครเห็นเป็นตัวไหนพิมพ์ขึ้นมาค่ะสี่เก้าค่ะ คนแก่ต้องมีเก้านะคะแล้วก็เลขเลข เจ็ดห้า เจ็ดห้าห้าเจ็ด เจ็ดห้า ห้าจะไหลอยู่บ่หลับมื้อนี่ สี่วะเนาะ ห้าเจ็ดสี่หรอ สองเจ็ด สี่เด่นมากเลยอ่ะจริงๆ ชอบตัวไหนคะ สี่เก้าสี่ห้า หลักสี่ไปที่สี่เก้านะคะแล้วก็สี่ห้า เลขฝันสี่สี่นะคะก็กันเบิ้ลเนาะกันเบิ้ลสี่สี่ไว้ด้วยนะคะวันนี้ มันก็อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดงวดก่อนมีสาม สี่หกสี่เก้าสี่ห้า สี่ศูนย์สี่หกสี่เจ็ดสี่หนึ่งสิบสี่ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ หนึ่งแปดเจ็ดแปดแปดสี่เจ็ดเจ็ดห้า แปดเจ็ดสี่แปดเจ็ดห้าอ่ะแปดเจ็ดสี่ สามตัวแปดเจ็ดสี่แล้วก็ตัวเจาะอยู่ไปที่ เจ็ดหก เจ็ดห้า เจ็ดแปดเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสาม เลขเก่าจะมาไหมหรือว่ามันจะขึ้นไปตัวใหม่เลย เลขเลี่ยงด้วยนี่ ตัวที่สามใครเห็นเป็นตัวไหนพิมพ์ขึ้นมาค่ะ อ่ะทุกคน อยู่กันเลขตัวนี้ไว้นะคะเจ็ดศูนย์เผื่อมันไหล เนาะ สิบสี่สี่ เหลือสี่หนึ่ง อ่ะ อันนี้นะคะตัวที่ยูชอบนะคะ วันนี้ฟันที่เจ็ดรองที่สี่นะคะเน้นไปที่เจ็ดหกแล้วก็สี่เก้าสามตัวแปดเจ็ดสี่นะคะตัวรองเป็นเจ็ดศูนย์เจ็ดห้านะคะแล้วก็ตัวรองนะคะทุกคนหลักสี่เน้นไปที่สี่เก้ารองที่สี่ห้าเหลือตัวเจาะอีกคู่หนึ่งค่ะเราจะเอาสี่อะไรดี ตัวเจาะอีกคู่หนึ่งมันจะไหลหกไหมวันนี้ สี่อะไรเนาะสี่ห้าได้แล้วสี่สาม สี่แปดสี่แปดสี่สาม สี่สาม อ่ะ ไปตามนี้เลยค่ะกันเบิ้ลสี่สี่นะคะอ่ะลาวพัฒนานะคะทุกคนประจำวันจันทร์นะคะที่เจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกรอบเวลา สองทุ่มยี่สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปนะคะขอศาลปู่ศาลย่านะคะวันนี้ขอเน้นที่เจ็ดนะคะรองที่สี่ตัวเจาะเน้นๆจะเป็นเจ็ด หกและสี่ เก้านะคะตามนี้เลยนะคะสูตรตัวนี้อยู่เอามาจากสูตรบวกลบหนึ่งแต้มนะคะ เลขสี่สี่คือชอบนะคะทุกคนนี่ตามนี้เลยนะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะฟันที่เจ็ดรองที่สี่นะคะชุดรวยนะคะแปดเจ็ดสี่นะคะสำหรับเลขทูปปู่ชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านเป็นแค่อุ้ยเห็นไหมชนกันเลย อ่ะทุกคนขอให้โชคดีนะคะวันนี้นะคะอ่ะห้าสี่สามสองหนึ่งนะคะแคปนะคะ แคปเลขทูปนะคะ อ่ะแคปเลขธูปปู่ พิมพ์คำว่าสาธุขอให้รวยนะคะเจ็ดแปดสี่เจ็ดแปดสี่เจ็ดแปดศูนย์นะคะเจ็ดแปดศูนย์ เจ็ดแปดสี่ชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านนะคะเจ็ดแปดศูนย์และเจ็ดแปดสี่คือสามตัวที่ชอบนะคะตัวกันเอ่อกันเบิ้ลจะเป็นสี่สี่นะคะทุกคน สี่สี่นะคะแล้วก็ตัวที่ลงหน้าเพจนะคะชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านนะคะตัวเลขที่อยู่ลงหน้าเพจถ้าแม่แม่พี่ๆทุกคนไม่ชอบนะคะก็ปล่อยผ่านได้เลย อ่าสี่หนึ่งสี่จุดทูบได้สี่หนึ่งสี่เลขสี่หนึ่งสี่ตรงกับเลขลูกบอลที่ยูไปขอองค์ปู่ท้าววิรูปักโขที่วัดภูคุ้มข้าวเลยค่ะ เป็นเลขนี้เลยแม่สำหรับเลขทูบยูไม่ได้ลงนะคะก็ไลฟ์สดจบก็ตามนี้เลยแล้วแต่คนที่เลื่อนผ่านมาเจอจะชอบนะคะแม่ไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะถ้าชอบก็ตามนี้เลยนะคะ อ่ะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะฟันที่เจ็ดรองที่สี่นะคะตัวเจาะจะเป็นเจ็ดหกและสี่เก้านะคะลองที่เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า สี่สาม สี่ห้านะคะกันเบิ้ลสี่สี่ค่ะบวกลบหนึ่งแต้มนะคะสี่ตัวหมุนเอาเลยนะคะ แล้วแต่ชอบนะคะนี่สูตรแปดเจ็ดสี่ แปดเจ็ดศูนย์ตามนี้เลยค่ะขอให้แตกสองตัวตรงๆแตกสามตัวตรงๆนะคะขอบารมีศาลปู่ศาลย่านะคะมอบโชคมอบลาภแก่แม่พี่ๆที่ติดตามในตอนนี้นะคะ